เรามาเริ่มต้นที่ผลกระทบในมุมมองเศรษฐกิจที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโควิด
ค่ะ
โดยกกร.นะครับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือกกร.ก็เปิดเผยว่าเศรษฐกิจไทยปี 2563 เนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับโดยเฉพาะไตรมาส 2 ปีนี้คาดว่าจะหดตัวลงประมาณถึงเลข2หลัก คือหมายความว่าประมาณ 8% 9% มันยังอยู่หลักเดียวนะฮะแต่ถ้า2หลักนี้ก็
ค่ะ
10% ไปแล้ว เพราะได้รับผลกระทบจากโควิดนะทำให้ปีนี้กกร.ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยปี 63 ลงมาอยู่ที่ติดลบเนี่ย 5-8% จากก่อนหน้านี้ก็ประเมินกันว่าจะติดลบประมาณ 3-5% และก็ปรับลดคาดการณ์การส่งออกมาเป็นติดลบ 7-10% จากเดิมคาดว่าจะติดลบ 5-10% นอกจากนี้ยังปรับลดอัตราเงินเฟ้อทั่วไปมาติดลบที่ 1.5% ถึงติดลบ 1% จากเดิมที่อยู่ระดับติดลบ 1.5 ถึง 0% ทั้งนี้แม้ว่าภาครัฐจะทยอยคลายล็อกในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มกลับมาแต่ว่าไอ้ที่มันไม่กลับมาคุณผู้ชมคือกำลังซื้อ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะกำลังซื้อภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจยังอ่อนแอ ส่งผลต่อบรรยากาศการใช้จ่ายในประเทศขณะที่ขาการส่งออกและการท่องเที่ยวยังได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยและการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยผลที่เกิดขึ้นคาดว่าจะส่งผลต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีหลัง อย่างไรก็ตามนะฮะครึ่งปีหลังของปี 63 เนี่ยมองว่าปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตาม ก็ได้แก่สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนคือก่อนจะเกิดโควิดเนี่ยอเมริกากับจีนก็ทะเลาะกัน
ค่ะ
เรื่องสงครามการค้า พอเกิดโควิดก็ยังทะเลาะกัน
อืม
โดยหันมาทะเลาะกันโดยสหรัฐกล่าวหาจีนว่าจีนนี่แหละเป็นต้นตอในการแพร่กระจายเชื้อโควิด -19 ในขณะที่จีนบอกว่าสหรัฐนี่แหละ เป็นตัวการที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 คือได้ว่าคนไปที่เถียงกันเนี่ยมันเถียงกันทุกเรื่องนะเถียงจากสงครามการค้าเถียงเลยไปจนถึงโควิดนะ
ค่ะ
แต่ว่าแม้จะมีโควิดเนี่ยสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ก็ยังไม่จบนะฮะ และก็ไทยเจอกับค่าเงินบาทที่แข็งค่าเร็วกว่าสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาคในช่วงเดือนมิถุนายน และหลังจากนี้นะครับก็มีแนวโน้มว่าเงินบาทจะแข็งค่าขึ้นอีกซึ่งจะกดดันการส่งออกและการผลิตภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในหมวดสินค้าที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีพกกร.มองว่าการที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจจะกลับสู่ภาวะปกติก่อนโควิด -19 เนี่ยต้องอาศัยการดำเนินนโยบายทางการเงินและการคลังที่ผ่อนคลายอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่ามาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 และการอนุมัติแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมวงเงิน 4 แสนล้านบาทสามารถทำให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมได้จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยที่ทยอยฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดในช่วงไตรมาส 2 ของปี 2563 นะฮะ คือวิกฤตครั้งนี้ฮะคุณด้วยฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
มันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต คือวิกฤตโลกก็หนัก
อืม
แล้วประเทศไทยก็เป็นวิกฤตประเทศไทย คือโลกก็หนักไทยก็หนักซึ่งมันต่างจากปี
ค่ะ
40 มันต่างจากวิกฤตต้มยำกุ้งหรือก่อนหน้านี้มันต่างจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ เพราะว่ามันมีปัญหาทางเศรษฐกิจในบางประเทศบางพื้นที่หรือบางโซนบางกลุ่มแต่เที่ยวนี้ ทั้งโลกได้รับผลกระทบหมด
ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องอะไรมากคุณผู้ชมครับเอาแค่ว่าจะทำยังไงให้เครื่องบินที่บินกันไปบินกันมาเนี่ยนะ fly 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 เนี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยจอดอยู่กับพื้น คือเครื่องบินเนี่ยต้องบินนะต้องอยู่บนฟ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องบินเนี่ยนะครับลงมาจอดนิ่งๆเนี่ย
ค่ะ
สัญญาณขาดทุนเนี่ยมันชัดเจน การบินไทยเจ๊งไปแล้วนะฮะนกสกูตหยุดกิจการนะสายการบินระหว่างประเทศสายการบินนานาชาติปิดไปหลายสายการบิน
ไปแล้ว ค่ะ
แล้ว ปิดเที่ยวนี้มันไม่ใช่เพราะปัจจัยน้ำมันแพงอย่างเดียวนะครับ มันมีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมแบบใหม่หรือ New Normal ของคนที่ คือลองนึกภาพเมื่อก่อนเครื่องบินสมมุติว่านั่งได้200คน
ค่ะ
แต่ว่า พอโควิดเหลือ100คน
อืม
เพราะมันต้องรักษา social distancing หรือระยะห่างทางสังคม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเคยขายตั๋ว200คนเนี่ย ใบละพัน
ให้นั่งสลับนะคะ
แต่พอคนนั่งน้อยลงแต่เครื่องบินยังบินเท่าเดิมนะฮะ
ค่ะ
ระยะทางเท่าเดิมไม่ได้บินลัดน้ำมันเติมเหมือนเดิม การ service ยัง full option เหมือนเดิม ต้องไปเพิ่มตั๋วค่าตั๋ว เพราะฉะนั้นเคยเสีย1,000ก็ต้องเป็น 2,000 เพราะฉะนั้นธุรกิจการบินเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักแล้วสายการบินหลายสายการบินในบ้านเรานะก็ทยอยปิดตัวทั้งสายการบินสัญชาติไทยและสายการบินสัญชาติอินเตอร์
ค่ะ
ส่งผลให้คนเนี่ยตกงาน คุณผู้ชมครับใครจะไปคิดครับว่าวันนี้ คนไทยตกงานเกือบ10 ล้านคนนะ
โอ้
คำว่าตกงานเนี่ยหมายถึงมีงานอยู่ดีๆเนี่ยครับ แต่ว่า
ให้ออกใช่ไหมคะ
เลิกจ้าง
ค่ะ
ให้ออกกิจการเจ๊ง กิจการไปต่อไม่ได้
อืม
สุดท้ายทุกคนก็โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ ก็มาเป็นแรงงานอิสระ
อืม
มาเป็นคนประกอบวิชาชีพอิสระ
ค่ะ
สังเกตไหมฮะอาชีพที่ผุดขึ้นแบบจำนวนคนเยอะมาก เป็นพวกธุรกิจรับส่งอาหาร ใครๆก็ไปเป็น Grab Food
ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆค่ะ
ใครๆก็ไปเป็น Food Panda Lalamove เยอะขึ้น
ค่ะ
และมันก็ถูกจริตคนไทยคือคนไทยเนี่ยส่วนหนึ่งต้องยอมรับนะถ้าพอจะมีสิทธิ์เลือกเนี่ย ไม่ชอบงานอะไรที่มันมีกฎระเบียบกรอบปฏิบัติขั้นตอนเยอะไม่ชอบ
ใช่
ชอบอิสระ
ค่ะ
อย่าบอกอะไรมากอยากอยู่คนเดียวก็ไปทำอาชีพแบบนั้น แต่ทีนี้ แรงงานทั้งระบบที่ตกงานเนี่ยนะครับแรกๆเนี่ย เราคิดว่าจะตกงานประมาณ3ล้านคน โอ้3ล้านหนักเนี่ยฮะ อยู่มาอยู่มาผ่านเดือนแรกของโควิดเข้าสู่เดือนที่2ตกงาน7ล้านคนและขยับจะเป็น10ล้านคนครับ โดยนางเบอร์กิตฮานครับผู้จัดการธนาคารโลกประจำประเทศไทยเนี่ยบอกว่าในช่วงเริ่มต้นของการฟื้นตัวของโควิดถือเป็นความท้าทายที่สำคัญนะฮะคือทำอย่างไร ที่จะช่วยฟื้นฟูคนตกงานให้สามารถกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานปกติได้อีกครั้ง ซึ่งน่าจะนำมาตรการที่เสริมความคล่องตัวของตลาดแรงงานมาพิจารณาเช่นการให้เงินอุดหนุนค่าจ้างที่มุ่งเป้าไปสู่บุคคลที่อยู่ในภาคการผลิตที่เปราะบางที่สุดและการฝึกปฏิบัติงานไปพร้อมกับการทำงานจริงเพื่อสนับสนุนให้เกิดการจ้างงานอีกครั้ง World Bank เนี่ยนะครับหรือธนาคารโลกครับประมาณการนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีคนตกงาน และสูญเสียรายได้จากโควิด -19 มากกว่า คุณเอ้ยคุณผู้ชมตั้งใจฟังนะ จะมีคนตกงานมากกว่า8ล้าน3แสนคน
ค่ะ
ก็เกือบ8ล้าน5 8ล้าน5เกือบ9ล้าน ถือว่าสูงมากนะครับ ทำให้มีคนตกงานจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานในภาคที่มี ความเสี่ยงเช่นภาคบริการภาคการท่องเที่ยว ซึ่งจากรายงานยังพบอีกนะครับว่าจำนวนผู้ที่ไม่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือผู้ที่มีรายได้ต่อวันต่ำกว่า 5.5 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ตามสภาวะเสมอภาคของอำนาจซื้อ จะสูงขึ้นกว่า 1 เท่าตัวจาก 4.7 ล้านคนในไตรมาสแรกเป็น 9.7 ล้านคนในไตรมาสที่ 2 ของปี 2563 โดยเฉพาะสัดส่วนของคนที่ไม่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจในกลุ่มครัวเรือนชนชั้นกลางในภาคการผลิตและภาคบริการจะเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าตัวจาก 6% เป็น 20% ในขณะที่คุณเกียรติพงษ์อริยปรัชญานักเศรษฐศาสตร์อาวุโสธนาคารโลกหรือ World Bank ยอมรับว่าเศรษฐกิจไทย ได้รับผลกระทบที่รุนแรงจากวิกฤตโควิด -19 โดย World Bank เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าอัตราการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ปีนี้ น่าจะหดตัวกว่า 5% และน่าจะใช้เวลามากกว่า 2 ปีที่จะกลับสู่ระดับ GDP ก่อนที่จะประสบปัญหาโควิด -19 การส่งออกนี่หดตัวประมาณ 6.3% ซึ่งเป็นการชะลอตัวลงรายไตรมาสที่แรงที่สุดในรอบ 5 ปี เนื่องจากความต้องการสินค้าไทยในต่างประเทศยังคงอ่อนแอจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก นอกจากนี้นะครับคาดการณ์ว่าการบริโภคภาคเอกชนจะลดลงประมาณ 3.2% เนื่องจากมาตรการห้ามการเดินทางและรายได้ที่ลดลงซึ่งจำกัดการใช้จ่ายของผู้บริโภคโดยเฉพาะในไตรมาส 2/63 และก็มีคนตกงานกระจายไปทั่วประเทศนะครับ